วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนนะทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับกลับมาเช่นเคยแบบนี้ก็มีเรื่องราวนะทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางตอนนะก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการวิทย์ดีเด็ดนะแล้วก็รายการอื่นๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมนะไปที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาก็อย่าลืมเลยนะสำคัญเลยนะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะวิทย์หน้าหนึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับนะการบรรเทาอาการโรคเกาต์นะครับคุณผู้ฟังนะครับหลายคุณผู้ฟังท่านไหนที่นะมีอาการที่เป็นโรคเกาต์อยู่เนี่ยเขาบอกว่ามีสมุนไพร4ชนิดนะครับที่สามารถบรรเทาอาการโรคเกาต์ช่วยล้างกรดยูริกแล้วก็ลดความเจ็บปวดตามข้อแม่น่าสนใจอย่างยิ่งนะเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับวิทย์ทั่วไทยวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไประยองครับเมื่อ ตอนที่แล้วเนี่ย ได้แสดงความยินดีกันไปนะครับกับ ทีมนักเรียนนะจากจังหวัดลำปางแต่สำหรับวันนี้ตอนนี้นะครับ จะพาคุณผู้ฟังไป ยินดีกับนักศึกษาจากเทคนิคระยองนะครับสุดเจ๋งเลยครับสุดเจ๋งสุดปังเลยเขาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเลยนะคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับจากการแข่งขันหุ่นยนต์นะหุ่นโรบอทนะครับที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะเดี๋ยวมาแสดงความยินดีด้วยกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับนะมีเรื่องราวของการบ้วนปากครับคุณผู้ฟังนะเรื่องใกล้ตัวมากนะแปรงฟันเสร็จหรือว่านะอาจจะรับประทานอาหารอะไรเสร็จก็อาจจะนะบางท่านและหลายต่อหลายท่านก็อาจจะต้องมาบ้วนปากนะครับเพื่อที่จะล้างปากทำความสะอาดในช่องปากนะครับในช่องฟันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตรงนี้บอกว่าบ้วนปากเนี่ยแค่30วิครับ30วินาทีนะตรวจวัดระดับเม็ดเลือดขาวหาความเสี่ยงโรคหัวใจแม่เป็นไปได้ทีเดียวจะเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกนะครับแต่ช่วงนี้วิหน้าหนึ่งรออยู่แล้วครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วิน่าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนเลยนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นเช่นเคยนะครับนะเจอกันทุกวันพุธและพฤหัสบดีแบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับถ้าไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เจอวันหยุดราชการก็จะได้ติดตามรับฟังวิทย์ดีเด็ดอย่างแน่นอนครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดช่วงวิทย์หน้าหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังท่านไหนครับที่มีอาการนะครับโรคเกาต์นะบางท่านก็อาจจะนะเป็น อาจจะเพิ่งเป็นอาจจะเป็นมานานแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคเกาต์นะครับแต่ว่าถ้าฟังวิทย์ดีเด่นในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะบรรเทาอาการโรคเกาต์ได้ครับด้วย4สมุนไพรที่สามารถบรรเทาอาการโรคเกาต์นะแถมยังช่วยล้างกรดยูริกแล้วก็ลดความเจ็บปวดตามข้อด้วยนะคุณผู้ฟังนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าสมุนไพรกับการรักษาโรคเนี่ยถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนานนะซึ่งโรคเกาต์ก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่คนไทยนิยมนำภูมิปัญญาในเรื่องของสมุนไพรมาใช้เพื่อบรรเทาและลดอาการเจ็บปวดโดยผู้ป่วยโรคเกาต์นะส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากการที่ร่างกายเกิดการสะสมของกรดยูริกมากเกินไปนะครับจึงเกิดเป็นผลึกสะสมอยู่ตามข้อต่อนะส่งผลให้บริเวณเหล่านั้นเกิดการบวมแดงนะปวดเจ็บแสบการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างยากลำบากโดยปกติกรดยูริกนะครับจะถูกขับออกจากร่างกายโดยไตผ่านทางปัสสาวะหากร่างกายได้รับกรดยูริกมากเกินไปนะครับไตก็จะไม่สามารถขับออกได้หมดนะด้วยเหตุนี้จึงมีการนำสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการทำงานของไตช่วยขับกรดยูริกมาใช้ในการรักษาและบรรเทาอาการโรคเกาต์เลยนะซึ่งสำหรับสมุนไพรบรรเทาอาการโรคเกาต์นะช่วยล้างกรดยูริกนะครับตรงนี้มีการวิจัยนะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกถึงสรรพคุณทางยาของสมุนไพรต่างๆนะครับก็ได้ พูดถึงว่ามันมีสมุนไพรบางชนิดที่สามารถช่วยล้างกรดยูริกจึงทำให้สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคเกาต์ได้นะครับมีดังนี้เอาจดเลยครับผู้ฟังจดเลย นะครับหรือว่านะจะพิมพ์ลงในสมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับสมุนไพรชนิดแรกเลยก็คือใบมะรุมครับคุณผู้ฟังใบมะรุมเนี่ยในทางการแพทย์มะรุมนะครับมีสรรพคุณในการช่วยรักษาโรคต่างๆมากมายทั้งเบาหวานภาวะความดันโลหิตสูงนอกจากนี้ครับในส่วนของใบมะรุมนะฮะยังสามารถช่วยล้างกรดยูริกในร่างกายออกทางปัสสาวะอีกด้วยนะครับชนิดที่2ครับต่อมาเลยใกล้ตัวมากครับตะไคร้ครับคุณผู้ฟังตะไคร้เนี่ยถือเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่มีสรรพคุณทางยาโดยต้นของมันนะครับสามารถขับกรดยูริกออกมาทางปัสสาวะได้ครับ และชนิดที่3ต่อมาเลยก็คือรากและใบนะครับของรางจืดนะมักนิยมใช้เป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำในส่วนของใบและรากนะครับใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้นะพอกบาดแผลแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใบของมันยังสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคเกาต์ได้อีกด้วยครับและชนิดที่4เลยนะครับสมุนไพรนี้นะก็คือใบยะนางนะยะนางเนี่ยถือเป็นไม้เลื้อยนะมีเนื้อไม้ชนิดหนึ่งเถากลมและเหนียวซึ่งจากงานวิจัยพบว่าน้ำจากใบยะนางคั้นสดนะสามารถช่วยขับปัสสาวะและบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคเกาต์ได้นะครับนี่คือเรื่องราวของ4สมุนไพรนะครับที่สามารถมาบรรเทาอาการโรคเกาต์นะแถมยังช่วยล้างกรดยูริกได้ด้วยนะครับ ที่สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดข้อนะจากโรคเกาต์ได้นะครับก็ลองใช้ดูนะบ้านใครท่านไหนนะครับหรือว่า คุณผู้ฟังที่มีนะครับ ญาติพี่น้องบุตรหลานนะหรือแม้กระทั่งมีคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่ย่าตายายก็เรียกว่าวงศาคณาญาตินะมีอาการโรคเกาต์เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปบอกกันได้หรือว่านะบ้านใครก็ตามที่มีสมุนไพร4ชนิดนี้หรือว่า1ใน4 2ใน4 3ใน4ก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะน้ำมานะครับมาบรรเทานะมาช่วยรักษาอาการของโรคเกาต์ได้นะครับสำหรับคนใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งตัวคุณผู้ฟังเองที่อาจจะประสบภาวะโรคเกาต์เนี่ยนะก็ลองดูนะครับ4สมุนไพรที่ว่ามานี้ก็จะมีใบมะรุมตะไคร้ใบรางจืดแล้วก็ใบย่านางตรงนี้นะครับก็ลองดูนะครับสมุนไพรหลายต่อหลายสมุนไพรไทยนะ หลายต่อหลายสมุนไพรไทยเนี่ยสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคนะได้หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับหลายต่อหลายโรคกันเลยทีเดียวนะก็ลองใช้ให้ถูกประเภทดูนะครับไม่แน่นะครับนะบางท่านที่ประสบปัญหาภาวะโรคนะครับบางโรคอยู่เนี่ยถ้ามีสมุนไพรที่สามารถใช้กับถูกโรคได้เลยก็จะสามารถที่จะนะครับบรรเทาอาการได้บางทีก็อาจจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็ไม่แน่นะคุณผู้ฟังนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับกับเรื่องราวของสมุนไพรทั้ง4นะที่สามารถบรรเทาอาการโรคเกาต์นะช่วยล้างกรดยูริกนะครับลดความเจ็บปวดตามข้อนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคุณผู้ฟังก็นะก็หวังว่าคุณผู้ฟังได้จดกันไปแล้วเรียบร้อยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ4ชนิดที่ว่าวันนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งมีใบมะรุมตะไคร้ใบรางจืดใบยะนาง4ชนิดนี้นะครับช่วยลดอาการนะลดอาการบรรเทาอาการโรคเกาต์ได้นะครับแล้วก็ช่วยล้างกรดยูริกแล้วก็สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคเกาต์ได้นะครับก็ลองไปทำดูนะลองทำดูแล้วเป็นอย่างไรมีผลอย่างไรนะครับก็แชร์กันเข้ามาได้หรือมีสมุนไพร ชนิดอื่นๆหรือไม่ที่สามารถบรรเทาอาการโรคเกาต์ได้นะครับก็บอกเล่าแชร์กันมาได้ใต้คลิปเสียงนี้นะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะเผื่อที่ว่านะเป็นความรู้นะครับที่สามารถแชร์ประสบการณ์มายังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วก็มายังนะคุณผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะวิทย์ทั่วไทยพูดถึงวิทย์ทั่วไทยเนี่ย นะตอนที่แล้วก็ได้แสดงความยินดีกับนะเด็กนักเรียนจากลำปางครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะมาแสดงความยินดีกับนักศึกษาเทคนิคระยองครับสุดเจ๋งสุดปังเลยครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2แข่งขันหุ่นโรบอทที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวมาร่วมยินดีกันครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะถ้าคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดนะหรือรายการอื่นๆและมีข้อติชมรายการนะครับมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมิยานสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ก็ดีครับพิมพ์ก็ว่า RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็นะครับพิมพ์ inbox นะ inbox เนี่ยทักแชทมานะมายังเจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่เขารอคันไม้คันมือที่จะตอบแชทกับนะครับคุณผู้ฟังที่นะมีข้อติชมมีคำแนะนำนะครับหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับไม่ยากเลยคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์นะพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อติชมนะอยากให้ผมนำเสนออะไรหรือจะมีข้อแนะนำอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีอาจจะมีความรู้เพิ่มเติมนะครับนะเพิ่มเติมจากนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอไปนะแล้วก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับเพื่อที่ว่านะก็จะเป็นทั้งวิทยาทานให้กับรายการ นะครับวิทย์ดีเด็ดแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ฟังที่มาติดตามรับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดตรงนี้ด้วยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งนะแต่ว่าฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพิ่มยอดวิวให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการครับว่าตอนที่ผ่านมาได้ยินดีกับเด็กนักเรียนจากลำปางไปแล้ววันนี้ครับมายินดีกันอีกครั้งหนึ่งมาเชิดชูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับนักศึกษาเทคนิคจังหวัดระยองนะครับ ทำสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะสุดเจ๋งสุดปังกันเลยทีเดียวไปคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับจากการแข่งขันหุ่น robot ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนครับซึ่งตรงนี้เป็นนักศึกษาระดับชั้นปวสครับก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปี1ครับคุณผู้ฟังสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์นะครับวิทยาลัยเทคนิคระยองครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศครับคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2จากการแข่งขันหุ่นยนต์รายการนะครับ รายการ The Third China ASEAN International Robo Master นะ Robo Master Robot Championship ครับณมณฑลกุ้ยโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่1กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคุณผู้ฟังนะณวิทยาลัยเทคนิคระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับนายกิติพงศ์อุตตมะเวทินนะท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับพร้อมคณะผู้บริหารครูอาจารย์และนักศึกษาร่วมแสดงความยินดีกับครูและนักศึกษาระดับชั้นปวสปี1นะครับสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์นะมีชื่อทีมด้วยนะมีชื่อทีมว่า VEC Thailand ขออนุญาตอ่านเรียงนะ VEC Thailand นะครับประกอบด้วยนายธนิตเพชรกันครูชำนาญการนายธนัทวัฒน์นะละอองศิลป์นายนฤบดีทยสุดนายณัฐพัฒน์พืชพันธ์นะครับนายรุ่งระดิษโกรัมแล้วก็นายโสพนัท สนเจียมนะครับหลังเดินทางไปร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์รายการ The Third China ASEAN International RoboMaster Robot Championship ณมณฑลกุ้ยโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มาได้นะสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มาได้เลยนะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเลยทีเดียวทั้งนี้นะการแข่งขัน robot ดังกล่าวครับทางสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เชิญ 10 ประเทศนะในอาเซียนเข้าร่วมแข่งขันซึ่งนะทางสำนักงานนะครับคณะกรรมการอาชีวศึกษาจึงส่งวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับเป็นตัวแทนของไทยเรานะเข้าร่วมแข่งขันนะครับโดยได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมให้มีกิจกรรมการประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์มาอย่างต่อเนื่องทั้งยังมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้สนใจศาสตร์ด้านหุ่นยนต์เพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะรวมถึงเป็นการสนับสนุนให้เกิดการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบจุดประกายความคิดสร้างสรรค์สร้างความสามัคคีอีกด้วยนะครับอ่ะก็นะไปกันเป็นทีมแล้วก็นะทั้งทีมได้สร้างชื่อเสียงมาก็เป็นถือว่าเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีภายในทีมอีกด้วยแหละนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมนักศึกษา จากวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับได้ไปสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศไทยเรานะไปคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับแข่งขันหุ่นยนต์โรบอทที่สาธารณรัฐประชาชนจีนยินดีด้วยครับนะจากนะครับจาก กำลังใจที่มอบให้นะในรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับส่งไปยังทีมนักศึกษาเทคนิคระยองตรงนี้ด้วยนะครับแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับก็เห็นว่านะครับทีมไทยเรานะไม่ว่าจะเป็นทีมนักเรียนไทยทีมนักศึกษาไทยแม้กระทั่งนะครับระดับบุคคลทั่วไปที่เป็นคนไทยนะเราไปสร้างชื่อเสียงให้กับนะเวทีระดับเอเชียนะระดับอาเซียนระดับเอเชียระดับโลกเนี่ยได้เนี่ยนะก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับและสิ่งที่ผมบอกเลยนะครับว่านะบอกกันแทบทุกตอนเลยที่นำเสนอในเรื่องราวของนะครับบุคคลที่สามารถไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับนะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปคว้ารางวัลนะชนะเลิศคว้าแชมป์คว้ารองแชมป์อะไรพวกนี้นะครับก็จะบอกอยู่เสมอครับว่าคนไทยเราเนี่ยมันไม่แพ้ชาติใดในโลกครับคุณผู้ฟังนะคนไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจรับรองว่านะครับนะก็จะสามารถที่จะไปคว้ารางวัลระดับโลกระดับเอเชียระดับอาเซียนได้นะครับบางทีอาจจะเริ่มจุดเริ่มต้นที่ก่อนก็ได้อาจจะเป็นระดับนะ ระดับจังหวัดก่อนก็ได้นะครับนะบางทีก็อาจจะนะจังหวัดอาจจะใหญ่ไปก็อาจจะเป็นระดับโรงเรียนก่อนก็ได้หรือเป็นระดับสถาบันการศึกษาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆนะถ้ามีความตั้งใจนะฮะมีความมุ่งมั่นพยายามเนี่ยรับรองว่านะครับไปแข่งกับชาติไหนนะครับก็มีโอกาสที่จะนะสามารถคว้าชัยได้นะครับคว้าชัยกลับมายังไทยเราได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับยินดีด้วยครับกับทีมนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคระยองด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงตอนที่แล้วก็ยินดีกับเด็กนักเรียนจากลำปางนะซึ่งตอนที่แล้วก็ได้แสดงความยินดีกับทีมเด็กนักเรียนนะครับลำปางไปแล้วนะวันนี้ก็มายินดีกับนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคระยองตรงนี้ด้วยยินดีด้วยอย่างยิ่งครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับนะถ้ามีเรื่องราวเชิดชูแบบนี้ก็จะมานำมาเสนอกันในรายการวิทย์ดีเด็ดกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับนะก็จะมี นะครับทีมนักเรียนกลุ่มนักเรียนทีมนักศึกษากลุ่มนักศึกษาหรือแม้กระทั่งบุคคลทั่วไปนะครับทั้งไปแบบคนเดียวหรือว่าไปแบบทีมเนี่ยที่สามารถนะครับนำชื่อเสียง นะครับนำชื่อเสียงเนี่ยกลับมาอย่างประเทศชาติเรานะครับหลายต่อหลายข่าวนะถ้าฟังกันดีๆเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับก็จะเป็นสิ่งที่การันตีว่าถ้ามีความตั้งใจมีความพยายามก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการบ้วนปากนะครับอย่างที่บอกนะหลังรับประทานอาหารเสร็จบางทีบางท่านก็จะไปคุณผู้ฟังบางท่านก็จะไปนะครับไปบ้วนปากอะไรพวกนี้นะเพื่อที่จะล้างนะครับสิ่งที่นะครับสิ่งที่ค้างอยู่นะครับในภายในช่องปากภายในนะฟันอะไรพวกนี้นะครับไปล้างคราบสิ่งสกปรกบางทีก็แปรงฟันอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ เรื่องราวของบ้วนปากเนี่ยนะครับ ก็เป็นงานวิจัยได้นะครับเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าบ้วนปากแค่30วินาทีนะคุณผู้ฟังตรวจวัดระดับเม็ดเลือดขาวหาความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยเป็นไปได้นะเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงของวิทย์สถานโลกครับ
ช่วง วิทย์สถานโลก
ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live วิทย์สถานโลกครับมีงานวิจัยกันอีกแล้วครับเขาบอกว่างานวิจัยบอกว่าบ้วนปากแค่30วินาทีก็สามารถวัดระดับเม็ดเลือดขาวในน้ำลายเพื่อตรวจหาสัญญาณเตือนของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ตั้งแต่เนิ่นๆซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายรวดเร็วและมีประสิทธิภาพแม่นะครับน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับโรคเหงือกหรือที่เรียกว่าโรคปริทันอักเสบนะครับส่งผลกระทบต่อโรคอื่นๆอีกหลายโรครวมถึงโรคหลอดเลือดหัวใจนะคุณผู้ฟังมะเร็งในช่องปากและลำไส้ใหญ่การติดเชื้อในปอดเบาหวานและโรคอัลไซเมอร์นะครับโดยส่งผลกระทบต่อคนทุกวัยนะผลวิจัยล่าสุดนะครับชี้ว่าการตรวจหาสัญญาณเตือนของโรคหัวใจตั้งแต่เนิ่นๆโดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาวหรือคนที่มีสุขภาพดีทำได้ง่ายเลยครับเพียงวัดระดับเม็ดเลือดขาวในน้ำลายผ่านการบ้วนปาก30วินาทีเนี่ยแหละนะซึ่งนำไปสู่การทดสอบง่ายๆนะครับที่แพทย์นะทดสอบง่ายๆเลยนะครับที่แพทย์หรือทันตแพทย์สามารถทำได้โดยจัดให้เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพประจำปีเลยนะงานวิจัยก่อนหน้านี้ครับส่วนใหญ่ได้ทำการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการอักเสบในช่องปากกับโรคหลอดเลือดหัวใจในผู้สูงอายุทำให้นักวิจัยจากประเทศแคนาดาครับได้พัฒนาวิธีการตรวจหาโรคเหงือกอักเสบที่ง่ายและรวดเร็วเพื่อตรวจสอบว่าการอักเสบที่รุนแรงน้อยกว่าซึ่งมักพบในคนอายุน้อยนั้นเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดหรือไม่ผลการวิจัยพบว่าแม้ในคนหนุ่มสาวและผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีปริมาณการอักเสบในช่องปากในระดับต่ำก็อาจส่งผลต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดทั้งสิ้นครับซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตของผู้คนในอเมริกาเหนือ นักวิจัยได้คัดเลือกผู้เข้าร่วมการทดสอบทั้งชายและหญิงที่ไม่สูบบุหรี่จำนวน 28 คน ซึ่งมีอายุระหว่าง 18 ถึง 30 ปี โดยไม่มีรายงานประวัติโรคเหงือก โดยผู้เข้าร่วมจะไม่ได้กินอาหารหรือเครื่องดื่มยกเว้นน้ำสะอาด เป็นเวลา 6 ชั่วโมงนะครับ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายด้วยนะ การบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนนี่ก็หลีกเลี่ยงเหมือนกันนะครับ หลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนเนี่ยเป็นเวลาอย่างน้อย 8 ชั่วโมง ก่อนที่จะให้ตัวอย่างน้ำลายเพื่อทำการทดสอบนะครับ หลังจากบ้วนปากด้วยน้ำประปาแล้ว จะทำการอมน้ำเกลือ 10 มิลลิเมตรเป็นเวลา 30 วินาที ก่อนจะบ้วนของเหลวออกมารวบรวมเพื่อทำการวิเคราะห์ หลังจากการบ้วนปากนักวิจัยได้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และตรวจสอบความดันโลหิต ความเร็วคลื่นชีพจรนะก็คือการวัดความแข็งของหลอดเลือดแดงนะครับ และการขยายแบบอาศัยสื่อกลางการไหล ก็คือการวัดการขยายของหลอดเลือดแดงของผู้เข้าร่วม โดยผลการทดสอบสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผู้ที่มีเซลล์เม็ดเลือดขาวสูงในน้ำลาย มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับการขยายตัวที่เกิดจากกระแสเลือดไม่ดี ซึ่งบ่งชี้ว่าคนเหล่านี้อาจมีความเสี่ยงสูงที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ทางนี้การดูแลสุขอนามัยช่องปากที่ดีเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ นอกเหนือจากการไปพบทันตแพทย์เป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างโรคเหงือกอักเสบและโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วนะครับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพช่องปากก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนะก็จะมีนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกนะครับว่าทุกๆปีควรที่จะไปตรวจฟันนะไปขูดหินปูนนะแล้วก็ไปตรวจสุขภาพฟันด้วยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับนอกเหนือไปจากเรื่องราวของการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นการดูแลสุขภาพนะครับฟันแล้วก็สุขภาพอื่นๆนะครับด้วยตัวคุณผู้ฟังเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้เช่นกันนะครับสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้อยากมีสุขภาพดีๆต้องดูแลตัวเองให้ดีๆครับนี่คือความปรารถนาดีจากรายการวิทย์ดีเด็ดในช่วงของวิทย์สถานโลกครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังก็ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังสามารถที่จะฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วก็รายการอื่นๆผ่านทางสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็จะมีหลากหลายรายการนะครับหลากหลายตอนเลยนะมีปกคลิปสวยงามน่าติดตามน่าเข้าไปรับฟังกันเลยทีเดียวนะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปนะครับที่คลิปนั้นๆนะครับคลิกเข้าไปก็สามารถที่จะรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็สามารถฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และย้ำกันตลอดย้ำกันเสมอย้ำกันทุกตอนนะครับนะไม่รู้ทำไมแต่ก็ย้ำกันอยู่อย่างนี้ว่า นะถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะครับเข้าไปที่ YouTube RMUTP Live เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้แล้วก็เช่นเคยฝากรายการนี้ด้วยรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับฝากกันทุกตอนเลยนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะครับทุกวันพุธแล้วประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด